อุปกรณ์เรานะครับก็จะมี ตู้เก็บนะครับอย่างดีเลยนะครับนี่นะครับ1ตัว เปิดเข้ามาข้างในนะครับก็จะเป็นตัวกล่อง NVR พร้อมฮาร์ดดิสก์นะครับแล้วก็ตัวเมาส์นะครับเมาส์ตัวนี้นะครับ เอาไว้ควบคุม นะครับแล้วก็จะมี บล็อกสวิตช์นะครับ1ตัวที่อยู่ในตู้นะครับ นี่โอเคนะครับในเรื่องของการเดินสายเราก็เป็น ท่อนะครับวิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็อ้อมไปถึงตัวข้างหลังนะครับส่วนตัวนี้ก็อ้อมมานี่นะครับเข้ามาตรงนี้ นะครับ นี่ครับลงมานี่นะครับ ก็จำเข้ากับไฟบ้านเลยนะครับต่อมานะครับมาดูตัวกล้องตัวแรกที่เราติดตั้งนะครับกล้องตัวนี้นะครับก็จะ หันไปทางหลังบ้านนะครับก็คือมุมนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีการเดินสายการใช้ท่อเหลืองนะครับเป็นการใช้ท่อ PVC ขนาด3หุนนะครับแล้วก็ใช้ตัวหดนะครับในการงอท่อนะครับ แล้วก็ ตรงไปนู่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ไปนี้นะครับ โอเค นี่ครับ ตรงนี้ แล้วก็อ้อมไปข้างหน้านู่นนะครับแล้วก็ไปหาตัวอีกตัวหนึ่งที่อยู่ฝั่งนู้นฝั่งทางนี้นะครับซึ่งเป็นกล้องที่จะหันไปทางหลังบ้านนะครับไว้สองมุมนี้นะครับ ก็ปรับอะไรทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเดินสายก็เช่นเดิมครับก็เป็นการเดินท่อ เหลืองนะครับไปทำนี่นะครับ โอเคนะครับนี่คือตัวกล้องตัวหลังบ้านนะครับซึ่งจะส่องไปทางตัว เล้าข้าวนะครับหรือว่าจุดที่เราเลี้ยงสัตว์ไว้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเดินท่อนะครับตรงที่ผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็คือเดินท่อมานี่ นะครับเก็บสายอย่างสวยงามนะครับแล้วก็ไปถึงตัวกล่อง NVR นะครับตรงนี้นะครับเป็นตัวกล้องที่เอาไว้ส่อง ตรงนี้นะครับ โอเค
ต่อมานะครับก็คือตัวที่4นะครับก็คือติดไว้ภายในบ้านเอาไว้ส่องภายในตัวบ้านนั่นเองนะครับ
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกล้องก็มาทั้ง4ตัวแล้วนะครับก็คือตัวนี้เป็นตัวที่1ที่เราติดนะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับตัวที่3อยู่ในบ้านแล้วก็ตัวที่4นะครับจะเป็นตัวที่ส่องไปทางยุ้งฉางนะครับหรือว่าตัว เลี้ยงสัตว์นะครับด้านหลังบ้านนั่นแหละนะครับที่ส่วนของตัวกล้องนะครับเราสามารถที่จะปรับนะครับ อย่างที่ผมเคยรีวิวไปนะครับก็คือสามารถปรับ ความสว่างของตัวกล้องได้นะครับเราอยากได้ความสว่างเท่าไหร่นะครับเราสามารถที่จะปรับโทนสีนะครับถ้าเกิดว่าสีไหนที่มันทำให้ ไม่สบายตานะครับเราก็สามารถปรับได้นะครับอยากได้มืดนะครับอยากได้สว่างเราสามารถปรับได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ ดูย้อนหลังนะครับ ก็ คลิกขวานะครับ ไปดูที่เล่นย้อนหลังนะครับ แล้วก็ <coughs> มาเลือกที่ช่องที่เราต้องการนะครับ สมมติเอา4ช่องเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ตรง เล่นนะครับ ปึ๊บนะครับ นี่ครับมันก็จะเล่นมาให้เราเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลา 14.34 นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณช่วงระยะเวลานี้นะครับ เพราะว่าช่วงที่เราเอาไฟขึ้นหรือว่าเชื่อมต่อกับตัวปลั๊กไฟอะไรเสร็จนะครับ นี่ครับ นี่มันเป็นการดูย้อนหลังไปในตัวนะครับ ช่วงที่เราเอาปลั๊กไฟขึ้นนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 2 กว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ 14:34 นาทีนะครับตอนนี้ นะครับ ก็จะอยู่ช่วงระยะเวลาประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่คือหลังจากที่เราติดตั้งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ